กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี เอฟ ซี มืดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวลำพรคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวลำพรเองก็ ยังบ่ทันได้ไปเวียกงานทางใดเด้อมื้อนี้ก็ออกมาไร่มานาเนาะ ก็มาอัดคลิปอยู่ไร่อยู่นาพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มาเบิ่งวิถีชีวิตของสาวลำพรเด้อว่า อ่าอยู่เรือนอยู่ซานเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มื้อนี้ทางสาวลำพรก็เดินทางมาไร่มานาแต่เช้าเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เกียมที่จะถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่า อ่าแต่เช้าจนค่ำนี่นะสาวลำพรสิได้เวียกหยังแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากติดตามรับชมคลิปแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลำพรได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ทางสาวลำพรเองก็ สิมาลกกาดำนาช่วยอีแม่คือเก่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฤดูนี้ก็เป็นฤดูกาลเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะ มื้อนี้ก็สิมีสี่คนห้าคนนี่แหละมาดำนาพี่น้องเอ้ย ก็มีทางเอื้อยอ้ายแหน่แล้วก็มีแม่เนาะ แล้วก็สาวลำพรนำ ทางหลานน้อยเพิ่นก็นั่งเล่น ขี้ดินทรายอยู่เนาะ ความสุขของเด็กน้อย อ่าทางนี้ลกกาไวแท้นี่ สบายดีเด้อ โดย <laughs> ทางแม่เพิ่นก็มาลกกาตั้งแต่เช้าพี่น้องเอ้ย โดยทางสาวลำพรก็สิลกช่วยเพิ่นก่อนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย ลุยเนาะ อืมจ้าเพิ่นก็คักอีหลีนี่
เจอใช่ไหม
ใช่ไหมเลยบ่แม่ มื้อนี้ก็
ลกกองไม่ก็ได้ได้จังตี
ฮะ มื้อนี้ก็อาสาให้ทางแม่เพิ่นจับกล้องให้พี่น้องเอ้ย
ข้าโพดตีใช่ไหม
อ่าคักอีหลีเนาะ
เสียบไปเลยไหม
โอ้ตั้งไว้เลยบ่
อืม นี่ขึ้นไปลูกตกแล้วหัน ตกตกตกหมดมีอาหารครบหมดครบเด้อ
ต้องไม่ยากลงมาลกก้าบ่ โอ้โหใส่สูตรนี่ก็คักอยู่เด้พี่น้องเอ้ย เราก็เคยใส่ได้นี่นะ
อืมเสียบไว้
หล่อนก้อยซอยเนาะ เอาอีกก่อนให้มันพอมัด โอเคพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สิลกก้าก่อนเนาะให้มันได้หลายๆแล้วก็ไปพบไปพ้อกันอยู่บอนดำเด้อ เดี๋ยวสิดำหน้าให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะ ตอนนี้ก็สิพากันไปดำก่อนเนาะเพราะว่า ลกก้าได้หลายพอสมควรแล้ว ทางอ้ายเพิ่นก็โย่ล้อไปก่อนแล้วเนาะ อ้าพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ต่างเก่าเด้อน้ำเต็มหนองเลยเนาะ ปีนี้ก็ ทางฟ้าฝนเพิ่นก็ ส่งดีพอสมควรพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งช่วงอาทิตย์ที่แล้วเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา โดยพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดขั้นตอนดำนาเนาะ สาวลำพรก็สิลงไปดำนาก่อน มื้อนี้คือสิได้ดำนากับแม่สองคนเนาะแม่เนาะ <laughs> คนบ่หลายพี่น้องเอ้ย
ลูกป่าใช่ไหม
คันบ่ได้ยินเสียงก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้มีไมค์เนาะ บางเทื่อดำนาไปไกลอาจสิบ่ได้ยินเสียงก็ให้พี่น้องเบิ่งภาพบรรยากาศไปเด้อ กินข้าวเช้าแล้วบ่
กินแล้ว
อืม ได้หยังกิน
ลาบหมูก้อยกุ้ง
อ๋อ กับก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ย สอนอยู่หนองบ่
แม่น
พอดีบ่แม่ส่ำนี้
ที่ห่างนะ
โดย
อืม เขาก็ดำที่บ่
อยู่ไส
บนไปถ่ายนะ
ดำส่ำกัน
เบิ่งโค้งทวงห้าง
อ๋อ <laughs> เมื่อวานนี่ไปช่วยสาวพรเมื่อวานนี่ ไปถ่ายคลิปแล้วก็ไปช่วยสาวพรเลย ไปลกกาช่วยเพิ่น
ยังถ่ายแต่บ่สะกอน
อ่า เพิ่นก็ยังหลายเติบอยู่ เพิ่นก็เฮ็ดนานำกันสองคน ทั้งน้องสาว
พ่อแม่เนาะ
กับน้องเขย
พ่อแม่เราบ่ได้เห็นนำบ่
น้องสาวเพิ่นหั้นบ่อยู่ น้องสาวเพิ่นไปเรียน
ไปเรียน
แม่เพิ่นเสียแล้วสะพรมีแต่แม่ใหม่ แม่ใหม่เพิ่นก็ เฮ็ดอันนาต่างหาก เพราะว่า เพิ่นก็อยู่ต่างหากเด้
เป็นงานเพิ่นแล้วติ
โดยแม่น อยู่พี่ดำนาอุ้มมัดก้าเด้อพี่น้อง <laughs> บางบ่องบางบ่อนก็ เห็นดำนาอุ้มมัดก้าเพิ่นก็ว่า <laughs> เพิ่นก็เห็นแบบแปลกๆเนาะ เพิ่นก็ว่าอ้าวคืออั่น อุ้มมัดก้าเนาะทางนี้ว่ะ บางหม้องบางบ่อนก็ ลกก้าแล้วก็ใส่อั่นเขาเจ้าเอิ้นอิหยังเกาะแม่อองใส่ทางหลังน่ะ
สภาพบ่
บ่รู้ว่าเอิ้นว่าอิหยังโดยอองใส่ทางหลังเนาะเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ได้อุ้มคือเราหั้นนะแม่ เพิ่นก็เห็นเราดำนาอุ้มมัดก้าเพิ่นก็ เห็นแนวใหม่อีก เห็นแนวแตกต่างอีก
บ้านเฮาอุ้มบ่กล้าเบิดบ้านเฮาติ
โดยแม่น คันอยู่บ้านเราแล้วจะ อุ้มดำ มื้อนี้ก็อากาศเป็นใจพี่น้องเอ้ย แดดก็บ่ร้อนปานใดเนาะบ่แรงปานใด ก็พอทนได้ส่ำนี้ เพราะว่าเรานักสู้อยู่แล้วเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะแต่น้อย พ่อแม่พาเฮ็ดนาตั้งแต่น้อยน้อยพี่น้องเอ้ย เกิดมาก็อยู่กับไร่กับนาโลด พ่อแม่ก็บ่ได้พาเข้าไปนอนบ้านนอนเมืองเนาะแต่กี้ แต่สมัยสาวลำพรเกิด ปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกไฟฟ้าก็ยังบ่มีเนาะอยู่บ้านโคก ไฟฟ้าก็หาก็เริ่มมีปีสองพันแม่นบ่แม่
อืม ปีสองพันเอ็ด
ปีสองพันเอ็ดเนาะ แต่กี้ก็มีแต่นอนไร่นอนนาใต้ตะเกียงพี่น้องเอ้ย ใช้กระบองซ้ำเนาะแม่ ใช้กระบองซ้ำบ่แม่นตะเกียง
มันจะบองทั้งตะเกียงทั้งหยัง
ตะเกียงนำเนาะ คันตะเกียงแล้วสิใช้น้ำมัน อ่า
โอ้
กระซวนเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ดำแล้วแล้วเนาะ งานหนึ่งหรือว่าไร่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิขึ้นไปเถียงก่อน หากินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆพี่น้องเอ้ย กินข้าวสวยก่อน ตัดมาตอนนี้ก็ไล่งัวเข้าคอกก่อนพี่น้องเอ้ย ทางงัวก็กินหญ้าอิ่มแล้วเนาะ แต่ว่าเรายังบ่ทันได้กิน <laughs> ไล่งัวเข้าคอกแล้วก็จึงสิค่อยไปหากินข้าวกินน้ำ โอเคเด้อพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวลำพรก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ จั่งใดก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามรับชมและรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราเนาะได้เฮ็ดคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ลาแล้ว ขอบใจ สบายดี